ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เกิดจากอายุอานามที่ก็มากอยู่พอสมควร นะคะหรือเป็นความผิดพลาดที่ใครๆก็มีโอกาสจะผิดพลาดกันได้ ตามประสาเนาะคนที่แบบทำงานเยอะๆอย่างที่ฉันเล่าข่าวอยู่เรื่อยๆนี่ก็ผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยต้องมีทีมที่น่ารักคอยเตือนให้ตลอดเวลาว่าพี่พูดผิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะคล้ายๆกันนะคะโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาแบบผู้นำระดับโลกแบบนี้ภาระหน้าที่การงานมากมายก็อาจจะเกิดโอกาสที่จะได้พูดผิดบ้างอะไรบ้างแต่ความผิดของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนก็บอกอุ้ยมองเป็นเรื่องจะมองเป็นเรื่องโจ๊กก็ได้หรือจะมองเป็นประเด็นอื่นๆก็มองได้หลายมิติเหมือนกันเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะคือเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะได้มีการไปกล่าวสุนทรพจน์ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งนะคะที่จัดโดยสถาบันอเมริกันคอร์เนอร์สโตนในรัฐเวอร์จิเนียและเขาก็อ้างถึงความสำเร็จของเขานะคะว่าโดยมาตรการทางด้านของการค้าภาษีศุลกากรทำให้มันสามารถช่วยยุติสงครามและความขัดแย้งระหว่างประเทศได้หลายสงครามในช่วงที่ผ่านมาแล้วช่วงหนึ่งของสุนทรพจน์เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยนะเขาเนี่ยสามารถที่จะยุติสงครามที่ไม่อาจจะตกลงกันได้แต่ว่าด้วยความที่เขานี่เข้าไปเป็นตัวกลางในการเข้าไปแก้ไขปัญหาเขาก็ยกตัวอย่างว่ามีที่ไหนบ้างเช่นสงครามระหว่างกัมพูชาและอาร์เมเนียค่ะคนฟังก็ฮะยังไงนะ สงครามกรณีกัมพูชาและอาร์เมเนียค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่กัมพูชากับอาร์เมเนียมันคือสงครามกัมพูชากับประเทศไทย ไม่รู้ก็เลยบอกว่าคนก็เลยฟังแล้วก็เอ๊ะ ตั้งเป็นเครื่องหมายคำถามไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะโดยทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหมันน่าทึ่งมากเลยนะเราเนี่ยได้ยุติสงครามที่ไม่อาจตกลงกันได้กัมพูชาและอาร์เมเนียที่เพิ่งจะเริ่มต้นเป็นสงครามที่เลวร้ายลองคิดดูเราเนี่ยเรามีสงครามทั้งกัมพูชาอาร์เมเนียเรามีโคโซโวเซอร์เบียอิสราเอลอิหร่านอียิปต์เอธิโอเปียคือเขาก็ว่าเป็นคู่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 ไปว่าแต่ละคู่เนี่ยมันมีความขัดแย้งแล้วก็ทรัมป์ก็ได้เข้าไปมีบทบาทโดยใช้มาตรการนโยบายด้านภาษีศุลกากรด้านการค้าของเขาทำให้สงครามเหล่านั้นยุติลงได้หนึ่งในนั้นก็คือสงครามระหว่างกัมพูชาและอาร์เมเนียค่ะ <laughs> ทีนี้ ปรากฏว่าวันนี้สื่อแซวเลยค่ะ เพราะบอกว่าจริงๆในการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนั้นเนี่ยสื่อก็แซวนะว่าโอ้โหดูท่าทางผู้ชายคนนี้คงจะอยากได้รางวัลโนเบลมาก ใช่ไหมอย่าลืมนะว่าทรัมป์เองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้ตัวเองได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพโดยสื่อบอกว่าในงานนั้นเนี่ยเขาพูดซ้ำๆซ้ำๆว่าตัวเขาเองนั้นมีความเหมาะสมมีความคู่ควรกับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพมากแค่ไหน แล้วก็สามารถที่จะช่วยหยุดความขัดแย้งต่างๆนานาในเจ็ดความขัดแย้งทั่วโลกนะคะซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วสื่อก็บอกนับนับดูแล้วเนี่ยมันใช่หรือเปล่าแล้วอีกเอาจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับโดนัลด์ทรัมป์จริงๆหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ทรัมป์เนี่ยโม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเจ็ดสงครามที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคของโลกนั้นมีฉันที่เป็นประธานาธิบดีอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการหยุดความขัดแย้งเหล่านั้นได้ทีนี้สื่อมวลชนหลายแห่งก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยถึงขนาดกุเรื่องสงครามสงครามหนึ่งขึ้นมาเลยโดยอ้างว่าตัวเขาเองนั้นมีส่วนในการช่วยคลี่คลายโดย ไม่ไม่เป็นที่ชัดเจนนะคะว่าคือสื่อเนี่ยใช้คำว่าเขากุเรื่องขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการกุเรื่องหรือมันเป็นการหลงหลงลืมลืมของคนวัยเจ็ดสิบเก้าปีกันแน่หรือเป็นความพยายามจะโปรโมตตัวเองแต่กลับพูดผิดกันแน่คืออันเนี้ยเป็น สอง สาม เอ่อทฤษฎีที่สื่อก็วิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโดยถ้อยแถลงเนี่ยก็ฟังดูแปลกแปลกแปลงแปลงสเปะสปะจับตรงนั้นไปชนกับตรงนี้เช่นทรัมป์ได้หยิบยกรายชื่อสงครามต่างๆนานาที่เขาอวดอ้างว่าเขาเป็นคนหยุดมันก่อนจะ <laughs> สื่อใช้คำว่าก่อนจะล่องลอยสู่จินตนาการแห่งความฝันของเขาในความขัดแย้งที่ไม่มีอยู่จริงเช่นพูดถึงกัมพูชาและอาร์เมเนียนะคะทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วสองประเทศนี้อยู่ห่างๆกันเนี่ยเกือบเกือบ หกพัน กว่ากิโลเมตรหรือ สี่พัน กว่าไมล์เนี่ยแล้วจะมาก่อสงครามร่วมกันได้อย่างไรนะคะแล้วสื่อก็บอกเอาจริงๆแล้วเนี่ยสงครามที่เกิดขึ้นคือกัมพูชากับไทยนะที่มีความขัดแย้งกันเอาโอเคแล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนแต่จนถึงตอนนี้สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้คลี่คลายอะไรลงไปสักเท่าไหร่นะคะเราอยู่ในพื้นที่เรารู้ดีว่าเป็นยังไงและก็ส่วนอาร์เมเนียเนี่ยก็สู้รบกันมาช้านานกับอาเซอร์ไบจานนะคะเกี่ยวกับภูมิภาคคากอโนคาราบักเนี่ยก็เป็นสงครามความขัดแย้งในพื้นที่ของเขานะคะซึ่งก็ เอ่อมันก็ดูเป็นคนละทิศละทางแต่ความผิดพลาดของทรัมป์ในครั้งนี้เนี่ยสื่อมองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดค่ะเพราะว่าไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งจะเล่าให้กับผู้ฟังไปไม่นานกี่นาทีที่ผ่านมาเกี่ยวกับวิธีการที่เขาช่วยหยุดการสู้รบระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานครั้งที่ผู้นำทั้งสองชาติเดินทางมาเยือนห้องทำงานรูปไข่เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะเอ่อก็อาจจะเป็นความผิดพลาดหลงหลงลืมลืมนะก็เลยพูดข้ามข้ามไปพูดข้ามข้ามไประหว่างกัมพูชากับอาร์เมเนียเนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคนละพื้นที่คนละความขัดแย้งกันเนี่ยสื่อก็แซวบอกโอ้ยดูท่าทางคงอยากได้รางวัลโนเบลมากเลยนะเนี่ยถึงขนาดหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมานะคะอ่ะซึ่ง ซึ่งจากจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนมองคนไทยนะนี่ก็เข้าไปดูในคอมเมนต์ของข่าวว่ามีคนไทยมองได้หลายแบบคนไทยก็อาจจะมองว่าจริงๆแล้ว ทรัมป์เองก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความขัดแย้ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกัมพูชากับไทยเอาว่ากันตรงๆก็เป็นประเทศเล็กๆนะคะเป็นประเทศเล็กๆซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำอะไรของเขาด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยก็อาจจะมองแบบนั้นไปได้